ได้สีทองมา เรามีได้มาตัวหนึ่งที่ไม่คิดว่าไม่แพงแต่มันเป็นหมื่นเลย
คุ้มไหม
PSA 10 2,600เปิดกล่องโปเกมอนค่ะTrainer Box ค่ะ Scarlet and Violet มันอาจจะมีของไม่ดีก็ได้
ไม่มีคัตเตอร์หรือกรรไกรเหรอคะ
อันนี้มันก็ ไม่มีแล้วนะคะ เขาก็ให้tutorial ว่าเล่นยังไงด้วยนี่ข้างในจะดูแบบนี้ จะให้พวกนี้เพื่อจะเล่นกับเพื่อนก็ได้ แต่บางคนก็แค่สะสมเฉยๆ นี่ก็ให้มาเหมือนจะ9 อัน
แล้วมันจะได้ของหายากเหรอ อ๋อมันเป็นการ์ดอ๋อ random มาเหมือนปกติเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วมันจะการันตีไหม rare ultra rare บ้างปะ
ไม่รู้
ใน trainer box
ไม่การันตี
เพราะมันไม่ได้ fix นี่มันเป็นซองมาเนี้ยแสดงว่ามันสุ่มมา
ใช่มันสุ่มมา
อ้าว
ไม่แต่อันนี้มันเป็นกล่องบางคนได้ดี
เหรอ ต้องลองดูมาแกะทีละซอง
ต้องลองดู เขาให้อันนี้ให้มา เผื่อจะไม่ได้อะไรดีๆ เพราะ element การเขามีหลายอัน อันก็เฉยๆแต่ก็แบบดีกว่า basic ได้ ไม่แน่ใจว่าเรียกชื่อเป็นแบบนั้นป่ะแต่นี่แค่จะ determine ต่อไปตัวนี้
Okay.
แต่นี้จะเป็นล็อตเก่านิดนึง ยังไม่ได้ใหม่ Lechonk Fungus Nosepass Dragonair Armarouge Ortega Bouffalant Swablu แล้วก็ได
เฮ้ย
้Decidueye มา นี่ อันนี้จะ หายากเหมือนกัน ก็คือกล่องก็ดีนะ เพราะปกติกล่องพวกนี้มันจะดีกว่าซื้อเป็นซองๆไปเยอะ ดี Larvesta Fungus Pidgey Litwick Bronzong Beartrick Charmeleon Baltoy แล้ว
อืม
Artazon
You gotta go.
ย่าได้สีทองมา นี่ชื่อ Artazon ต่อไปซอง Litwick Audino Charmander Dratini Volcarona Altaria Houndoom Probopass แล้วScizor เหมือนกัน แต่อันนี้จะดีกว่าอีกอันหนึ่งที่ได้ ที่เป็นฟอยล์ แล้ว Claydol แล้ว Energy ที่ซองต่อไป Salandit Electric Larvita Magnemite Solrock Houndoom Granbull Letter of Encouragement Town Star Darkrai Basic Energy แล้วไม่มีอะไรอีก ต่อไป Yungoos Charmander Dratini Oddish Excadrill Pidgeotto Dragonair Tympole Poppy แล้วPalafin และมีอีกสองซองค่ะ Clefab Inkay Toedscool Houndour Flamigo Bronzong Beartrick Buizel Phantump Scovillain แล้วก็ Basic Energy ซองสุดท้ายจะได้อะไรนะคะ กับซองสุดท้าย Eevee Toedscool Houndour Combee Malamar Grumpig Clodsire Mawile Charmeleon แล้ว Entei แล้วแค่ Basic Energy ก็ได้การ์ดหายากมาสี่อันก็คุ้มนะ
เช็คก่อนว่าเป็น basic card หรือเปล่า
จริงๆล้วนเพื่อสับเล่นกับคน
สรุปรอบนี้คุ้มไม่คุ้ม
คุ้มเหมือนกัน ก็เฉยๆอะซองลายเป็นนี่
อืม
จะใส่ยากนิดนึงเดี๋ยวมาเช็คราคาใบนี้กันค่ะ ถ้าใครรู้ว่าตัวนี้อาจจะแพงก็ได้ เพราะเหมือนตอนที่มี่เคยเปิด booster box ของ Arceus เรามีได้มาตัวหนึ่งที่มี่คิดว่าไม่แพงแต่มันเป็นหมื่นเลยอะ Price range ก็อยู่ประมาณ 200 นะคะ
200 <laughs> สีทองก็200สีทอง 200เหรอ
Make sense นะใช่มันแค่200เอง แต่มันแบบเล่นแบบเวลาเล่นกับคนมันจะสนุก แต่ถ้าโดน PDA จะประมาณ 1,000
อ๋อถ้า PDA เหรอ
PDA 10 จะได้ 1,300 ตัวนี้อาจจะเอมี่คิดว่าอาจจะไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวเช็คไว้ก่อนเพราะไม่อยากคิดว่ามูลค่าไม่เยอะ
ก็คืออันเนี้ยสรุปราคาอันนี้ PSA เท่าไหร่พันเท่าไหร่คะ
PSA 1,300 แต่นั้นแค่ PSA 9 ก็คืออาจจะมีมูลค่ามากกว่านั้น
อืม อืมก็คือเปิดมารอบนี้คุ้มไหม
PSA 10 2,600
โอ้ใบเดียวก็คุ้มแล้วดิ
ได้ราคากลับมา
ใบเดียวก็คุ้มแล้ว
คุ้มแล้ว
เพราะว่ากล่องเท่าไหร่คะ
2,500
แต่ถ้าเปิดใบนี้ใบเดียวเท่าไหร่ใบนี้ใบเดียวเท่าไหร่
2,600 ถ้าเป็น PSA 10
อืมก็คือคุ้มแล้ว
คุ้มแล้ว
happy ใช่ไหม
Happy ไว้มา unbox กันใหม่นะคะ